รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมสนับสนุนขึ้นเงินเดือนและเงินสวัสดิการแก่พนักงานรัฐวิสาหกิจ ขณะที่ประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้านครหลวงนะคะก็บอกว่าไม่เห็นด้วยกับที่ม็อบประชาธิปัตย์ประท้วงรัฐบาลด้วยการตัดน้ำตัดไฟค่ะ นายเพียรยงหนูประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้านครหลวงยื่นหนังสือถึงนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อขอให้พิจารณาช่วยเหลือเยียวยาปรับปรุงสภาพการจ้างงานพนักงานการไฟฟ้านครหลวงในการปรับปรุงบัญชีอัตราเงินเดือนแรกบรรจุตามคุณวุฒิปริญญาตรีทุกกลุ่มงานไม่น้อยกว่า 15,000 บาทโดยไม่รวมค่าครองชีพ ปรับเพิ่มเงินเดือนให้แก่พนักงานที่มีเงินเดือนอย่างไม่ถึงอัตราแรกบรรจุของแต่ละคุณวุฒิ เยียวยาพนักงานเก่าที่มีเงินเดือนเท่ากับหรือเกินอัตราเงินเดือนแรกบรรจุโดยปรับขึ้นให้อีกคนละ1ขั้นทุกระดับและปรับปรุงขยายอัตราค่าจ้างขั้นสูงของบัญชีโครงสร้างเงินเดือนพนักงานเพิ่มขึ้นทุกระดับไม่น้อยกว่า5%ซึ่งที่ผ่านมาได้เกิดปัญหาทางด้านการเมืองทำให้คณะกรรมการไม่สามารถประชุมได้ทำให้มีการชะลอการแต่งตั้งผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงได้ ประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้านครหลวงกล่าวว่าที่ผ่านมาไม่เห็นด้วยกับการตัดน้ำตัดไฟในการเคลื่อนไหวทางการเมืองและยืนยันไม่สนับสนุนในเรื่องดังกล่าวซึ่งการมายื่นหนังสือในครั้งนี้เพราะความเป็นห่วงพนักงาน ส่วนการเคลื่อนไหวทางการเมืองนั้นไม่ขอเข้าไปยุ่งเกี่ยวเพราะสามารถแยกแยะได้ว่าจะต้องทำหน้าที่ดูแลประชาชนและองค์กร
แต่ละสหภาพเนี่ยผู้นำแต่ละคนเนี่ยเขาอาจจะคิดไม่เหมือนกัน นะครับ คือถ้าผู้นำทุกคนรู้จักหน้าที่และรู้จักระเบียบข้อบังคับเนี่ยผมว่า ทุกๆเรื่องไม่เกิดหรอกครับแต่ว่าเนื่องจากว่า บางสหภาพหรือว่าบางที่เนี่ยอาจจะไม่ได้ดูในเงื่อนไขระเบียบข้อบังคับแล้วมันก็ไม่ได้ดูเรื่องข้อกฎหมายด้วยก็เลยอาจจะเข้าไปทำในสิ่งที่ไม่ควรและไม่เหมาะอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างผมเนี่ย ผมทำงานในสหภาพมานานผมรู้ผมแยกได้ว่าอันไหนการเมืองอันไหนไม่การเมืองเนี่ยดังนั้นเรื่องการเมืองเนี่ยผมไม่จับไม่ต้องแน่นอนแต่ว่าผมจะดูแลเรื่องผลประโยชน์ของพนักงานและก็เรื่ององค์กรเป็นหลักเพราะว่าองค์กรเนี่ย มันเป็นเรื่องปัจจัยสำคัญในการดูแลประชาชนเนี่ย เราเองต้องให้ความเป็นธรรมกับประชาชนซึ่งเป็นเจ้านายเราเนี่ยอย่างตัดน้ำตัดไฟเนี่ยถามว่าเหมาะสมไหม คือผมยืนยันถ้าผมนะผมไม่ทำเพราะว่าถ้าทำแล้วประชาชนเดือดร้อนเนี่ย เราก็ไม่มีความสุขเพราะเรากินเดือนจากเขาเนี่ยนี่คือหลักสำคัญ นะครับถ้าคนยึดอย่างนี้ได้นะผมว่าปัญหาบ้านเมืองไม่เกิดหรอกครับ
ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยระบุว่าจะรับเรื่องไว้ และจะดำเนินการให้เร็วที่สุด เพราะเข้าใจว่าปัญหาในเรื่องดังกล่าวถือเป็นปัญหาที่สำคัญ และสอดคล้องกับนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่ขึ้นเงินเดือนให้กับผู้ที่จบปริญญาตรี และยืนยันว่าสวัสดิการต่างๆของพนักงานรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้านครหลวง จะต้องมีเท่าเทียมกับองค์กรอื่น เพราะตัวเขายึดถือผลประโยชน์ของประชาชนทุกคนตามระบอบประชาธิปไตย